มุทิตาธรรมค้ำจุนโลก ในโลกนี้ถ้าหากว่า แต่ละคนนั้นมีมุทิตา ต่อกัน โลกก็จะอยู่กันร่มเย็น รักกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ซึ่งกันและกัน แต่ส่วนมากมักจะมี กิเลสที่เรียกว่าอิจฉาริษยา แต่ถ้าหากว่าใครได้ดีก็อิจฉาริษยา ตนเองก็เป็นทุกข์ คนที่อิจฉาริษยาผู้อื่น ตัวเองก็มีความทุกข์ จิตใจขุ่นมัว จิตใจเศร้าหมอง การแสดงออกการพูดการจา ก็ไม่น่าฟัง เรียกว่าเป็นทาสของ กิเลส ทำร้ายกันก็ได้ เบียดเบียนกัน ด่าทอกัน เพราะอะไร เพราะว่าขาดคุณธรรมที่เรียกว่ามุทิตานั่นเอง ฉะนั้นคุณธรรมที่เรียกว่า มุทิตานั่นสำคัญมาก ฝึก มุทิตาอยู่เป็นประจำ นะใครได้ดีก็อนุโมทนาสาธุ นะถ้าว่าอนุโมทนา มีมุทิตาอยู่เป็นประจำ จิตใจนั้นสบาย จิตใจจะมีความสงบสุข การพูดการจาการแสดงออก ก็น่าชื่นชม น่าเคารพนับถือ แสดงออกถึงความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ถ้าว่าเกิดอิจฉาขึ้นมา หน้าการแสดงออก น่ารังเกียจ <coughs> จิตใจก็ เหมือนกับไฟที่คลอกเผา ไฟไม่มีแสง ไม่มีควัน ก็คือไฟกิเลสไฟอิจฉามันคลอกเผา ทำให้จิตใจนั้นขุ่นมัว เศร้าหมองเป็นทุกข์ ฉะนั้นอย่าลืมคำว่ามุทิตา ฝึกมุทิตาอยู่เป็นประจำ และจิตใจก็จะเยือกเย็น จิตใจก็จะสงบ ไม่มีความทุกข์ โลกก็จะมีสันติภาพ ถ้าว่าทุกคนมีมุทิตาแก่กันและกัน โลกก็จะมีสันติภาพ จิตใจของแต่ละคน ก็มีสันติสุข ก็คือจิตใจเย็น อิสระไม่ทุกข์นั่นเอง